สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศเย็นๆแบบนี้กับการสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นไทยพร้อมกับการวางกลยุทธ์ในวันรุ่งขึ้นไปพร้อมๆกันในรายการ Stop Loss หยุดลงทางในตลาดหุ้นกับผมบัณฑิตประทุมตะวันนี้พฤหัสบดีนะครับวันที่ 21 สิงหาคม 2557 ครับบรรยากาศตลาดหุ้นไทยวันนี้ยังคงเห็นดัชนีสามารถยืนเหนือแดนยืนอยู่ในแดนบวกนะครับได้เหนือ 1,550 จุดได้อีกครั้งยังคงสามารถยืนได้จากระดับเมื่อวานครับที่สามารถปิดบวกขึ้นมาได้เพียงเล็กน้อยเพียงแค่ 0.71 จุดเท่านั้นสำหรับเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้ยังคงเห็นการปรับบวกเพิ่มขึ้นแม้ว่าจะปรับบวกเพิ่มขึ้นไปแต่ว่าดัชนีก็ยังคงเห็นสัญญาณการปรับย่อลงมาครับย่อลงมาอีกครั้งในช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกาทำให้ดัชนีกลับมาอยู่ในแดนลบแม้ว่าจะปรับลงไปเล็กน้อยสักเวลาช่วงประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นสามารถกลับดีดขึ้นมาในช่วงท้ายตลาดแบบนี้ได้กลับมายืนในแดนสีเขียวได้อีกครั้งนะครับไปสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นพร้อมกันล่าสุดตอนนี้เซ็นเด็กไทยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับบวกขึ้นมา 1.75 จุดครับยืนอยู่ที่ 1,552.52 นะครับถือว่ายังคงยืนเหนือระดับเส้น 1,550 จุดได้ส่วนมูลค่าการซื้อขายวันนี้ใกล้ปิดตลาดแต่ว่ามูลค่าการซื้อขายวันนี้ดูเหมือนจะปรับเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานครับตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 43,000 กว่าล้านบาทเดี๋ยวรอดูตอนสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นอีกครั้งว่าวันนี้ตลาดหุ้นนะครับมูลค่าการซื้อขายจะเพิ่มมากน้อยขนาดไหนแต่ที่แน่นอนวันนี้นะครับเห็นสัญญาณการซื้อขาย5อันดับหลักทรัพย์ที่ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นดูเหมือนว่ากลุ่มสื่อสารนะครับก่อนหน้านี้โดยเฉพาะตัวของ True เองที่ได้รับข่าวนะครับเรื่องของการประมูลที่ปปช.มีมตินะครับก่อนหน้านี้ว่ามีความผิดเรื่องเกี่ยวกับการประมูลขึ้นความถี่ 3G นะครับหลังจากที่หลุดจากข้อหานี้เมื่อวานนี้ส่งผลให้ True และก็กลุ่มสื่อสารต่างๆมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างรุนแรงนะครับแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าราคา True จะมีการซื้อขายสูงสุดก็จริงแต่ว่าราคายังคงกดย่อลงมาวันนี้ลงมาถึง50 สตางค์ลดลงมาเกือบ 5% ครับยืนอยู่ที่ 10 บาท 50 สตางค์ส่วน TMB วันนี้นะครับยังคงสลับขึ้นลงกับ True นะครับล่าสุดตอนนี้ตามมาเป็นอันดับ 2 ยังคงมีประเด็นข่าวนะครับที่มีการปรับบวกเพิ่มขึ้นในครั้งนี้เนื่องมาจากว่าสินเชื่อเดือนกรกฎาคมของ TMB หรือธนาคารทหารไทยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงที่สุดครับจึงทำให้วันนี้บวกขึ้นมาถึง10 สตางค์บวกขึ้นมาแรงครับล่าสุดบวกขึ้นมาอยู่ที่3บาท2สตางค์ส่วน CK ครับวันนี้แน่นอนยังคงรับข่าวนะครับเรื่องของนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่เป็นว่าที่อย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลุ่มนี้จะยังคงมีการปรับบวกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง CK ยังคงอยู่ใน1ใน5อันดับหลักทรัพย์การซื้อขายครับลดลงมาเล็กน้อย25 สตางค์ล่าสุดอยู่ที่27 บาท B-Land ใกล้เต็มทีแล้วนะครับสำหรับการขายกองรีดออกมาตอนนี้บวกขึ้นมา2สตางค์ยืนที่2บาท18สตางค์และ KTB ครับบวกขึ้นมา40 สตางค์ยังคงได้รับอานิสงส์จากเรื่องของรัฐบาลใหม่เช่นเดียวกันยืนอยู่ที่23บาท30สตางค์ครับ ไปดูตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันบ้างนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ภูมิภาคเอเชียยังคงมีการปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นวันนี้ดูเหมือนลักษณะภาพรวมของตลาดหุ้นส่วนใหญ่ยังคงมีการปรับลดลงในภูมิภาคเอเชียส่วนหนึ่งมาจากประเด็นนะครับเรื่องของความกังวลดัชนีภาคการผลิตของจีนที่มีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการปรับลดลงนะครับอ่อนกว่าที่มีทางนักวิชาการหรือนักวิเคราะห์คาดการณ์เอาไว้ครับส่งผลให้ดัชนีในภาพรวมของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียมีการปรับลดลงแต่ว่าวันนี้นิกเกอิสามารถบวกขึ้นมาได้131 จุดครับที่เหลือปรับลดลงเกือบจะทั้งหมดครับสเตรทไทม์ลดลงมา 2 จุดฮั่งเส็งลดลงมา 165 จุดไต้หวันลดลงมา 34 จุดจาการ์ตาบวกขึ้นมาประมาณ 3 จุดครับส่วนตลาดหุ้นมาเลเซียลดลงมา 5 จุดและตลาดหุ้นโซลวันนี้ลดลงมา 28 จุดครับ ภาพรวมของบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนในดีหลังจากที่มุมมองแนวโน้มยังคงเป็นการปรับเพิ่มขึ้นนะครับแม้ว่าจะเป็นลักษณะ sideway up ก็ตามแต่ว่าการปรับเพิ่มขึ้นดัชนีช่วงนี้อาจจะเป็นลักษณะของกรอบแคบวางกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีไปพูดคุยกับผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงครับคุณวิกิต ธีระวรรณรัตน์ครับสวัสดีครับคุณวิกิตครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณวิกิตครับวันนี้เรื่องราวของภาพรวมโดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับการเมืองในบ้านเราเห็นพัฒนาการเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าดูเหมือนตัวของเส้นเด็กไทยจะค่อนข้างตอบรับไปมากแล้วพอสมควรไหมครับถึงทำให้มีการปรับค่อนข้างที่จะค่อนข้างน้อยฮะ
ก็คงไม่ค่อยเกี่ยวกันนะครับเพราะว่าหลักๆแล้วหุ้นไทยเนี่ยในช่วงสัปดาห์เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นสัปดาห์ที่มีลักษณะของความผันผวนและในรูปแบบของการซิกแซกขึ้นหรือว่า sideway up นะครับ
ครับ
ขึ้นมาทดสอบตรงบริเวณ 1,550 ตรงนี้หลายทีแล้วนะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ทะลุผ่านขึ้นไปได้นะครับ แล้วดูท่าว่าจะปิดเหนือ 1,550 ได้เป็นวันแรกๆนะครับ
ครับ
ก็คิดว่าโมเมนตัมโดยรวมเนี่ยนะครับ มันน่าจะยังคง sideway up ขึ้นต่อนะครับ ในวันพรุ่งนี้ในลักษณะของตัวดัชนีในช่วงนี้นะครับ มันอาจจะ เกิดมาจากก็คือในเรื่องของตัวแรงขายระยะสั้นจากทั้งพอร์ตโบกนะครับ แล้วก็ในฝั่งของตัวฝรั่งเองที่อาจจะชะลอแรงซื้อลงไปนะครับ ก็คงจะเป็นการรอสัญญาณมากกว่าว่าในเรื่องของตัวเฟดเองเนี่ยนะครับ จะมีการแถลงอะไรเพิ่มเติมนะครับ ในการประชุมที่แจ็คสันโฮในวันพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่ารายงานการประชุมเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเฟด minute ก็เป็นการส่งสัญญาณที่ไม่ได้เป็นบวกนะครับ กับภาพรวมโดยรวม
ครับ
แต่ว่าคงไม่ได้กระทบกับหุ้นไทยมากนักนะครับ ก็มีการส่งสัญญาณถึงเรื่องของตัว ทิศทางนโยบายทางการเงินที่อาจจะเข้มงวดขึ้นในอนาคตนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะมีการเตรียมพร้อมรับมือกับทิศทางดอกเบี้ยของทางอเมริกาที่อาจจะขยับขึ้นในกลางปีหน้านะครับ ก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ ถ่วงตลาดอยู่ในช่วงสั้นๆนะครับ แต่ว่า ในส่วนของตัวหุ้นไทยเราเองเนี่ยผมยังมองว่าสุดท้ายยังไงก็น่าจะขึ้นได้ดีกว่าต่างประเทศหรือว่า outperform นะครับเพราะว่าในเรื่องของการรอขึ้นเครื่องหมาย XD นะครับรวมถึงในเรื่องของตัวเศรษฐกิจในประเทศเนี่ย ก็มีทิศทางที่ดีขึ้นตามลำดับนะครับแล้วก็เชื่อว่าในเรื่องของเศรษฐกิจไทยเองเนี่ยในปลายปีนี้จนถึงปีหน้านะครับน่าจะมีทิศทางที่
ครับ
ฟื้นตัวขึ้นมาเป็นในลักษณะ V shape นะครับก็น่าจะทำให้ในเรื่องของแรงซื้อรอบใหม่ที่อาจจะเข้ามานะครับสำหรับการลงทุนในรอบ6เดือน9เดือนข้างหน้าเนี่ย
ครับ
น่าจะให้น้ำหนักของหุ้นไทยที่มากกว่านะครับตลาดหุ้นในภูมิภาคจากในเรื่องของตัวทิศทางเศรษฐกิจแล้วก็ความชัดเจนทางการเมืองทีนี้ในวันนี้เองเนี่ยนะครับในส่วนของตัวตลาดหุ้นจีนหรือฮ่องกงนะครับที่ปรับตัวลงมาก็คงจะมาจากตัวเลข
ครับ
PMI เบื้องต้นนะครับแต่ที่ภาคการผลิตจากทาง
ครับ
SSBC ที่มีการสำรวจก็อาจจะต่ำกว่าตลาดมีการประเมินเอาไว้เล็กน้อยนะครับแต่ผมคิดว่าคงไม่ได้มีนัยยะมากนะกับในเรื่องของตัวทิศทางการลงทุนตลาดหุ้นไทยนะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงวันพรุ่งนี้ด้วยเพราะฉะนั้นโดยสรุปรวมๆนะครับหุ้นไทยผมว่าน่าจะยังคงแกว่งตัวขึ้นได้ต่อนะครับในระยะสั้นๆประเมินแนวรับนะครับในวันพรุ่งนี้
ครับ
1,540 นะครับแล้วก็แนวต้าน 1,555 1,560 นะครับก็ให้น้ำหนักของการแกว่งตัวขึ้นไปก่อนละกันนะครับตราบใดที่ยังย่อลงมาแล้วไม่หลุดจากแนวรับที่ให้เอาไว้นะครับ
ครับจากลักษณะนี้ถ้าดูเป็นรายกลุ่มที่เห็นวันนี้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างกลุ่มแบงก์ตัวที่ขึ้นมานำอย่างตัวของ TMB เรื่องของสินเชื่อที่มีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นอันนี้ส่งผลให้ตัวอื่นมีการขยับตัวเพิ่มขึ้นไปด้วยกลุ่มแบงก์ยังคงน่าสนใจอยู่ไหมครับ
ก็ถ้าพูดถึงในกลุ่มแบงก์เองเนี่ยนะครับสินเชื่อที่ออกมาสำหรับเดือนกรกฎานะครับคนที่มีแนวโน้มจะทำได้ดีมากนะครับสำหรับเป้าสินเชื่อในปีนี้ก็คืออาจจะมากกว่าเป้าที่วางเอาไว้เนี่ยก็คือทหารไทยกับกรุงไทย
ครับ ครับ
ชัดเจนนะครับในส่วนที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่แล้วน่าจะพลาดเป้านะครับก็ทำให้ราคาหุ้นที่รับข่าวขึ้นมาก็น่าจะเป็นตัวที่สะท้อนไปละนะครับในราคาในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเรามองกันในเชิงของตัวความถูกความแพงแล้วเนี่ยนะครับผมก็ยังคงมองในหุ้นแบงก์ใหญ่อย่างเช่นในส่วนของตัวกสิกรนะครับหรือจะเป็นในตัวของกรุงไทยหรือ BBL มากกว่านะครับในเรื่องของการรอจังหวะในการซื้อสะสมเพราะว่าถ้าเรามองไปจนถึงช่วงของปีหน้าเนี่ยนะครับผมว่ากลุ่มแบงก์เนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่นำตลาดขึ้นเพราะว่าเรื่องหนึ่งก็คือทิศทางดอกเบี้ยนะครับในปีหน้าเราน่าจะเห็นสัญญาณของการเริ่มทยอยปรับขึ้นได้บ้างแล้วก็การลงทุนภาครัฐนะครับที่เรียกว่า
ครับ
CapEx Cycle เนี่ยน่าจะกลับมานะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มธนาคารเองเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่รองรับนะครับกับในเรื่องของการขยายตัวของเศรษฐกิจจากการปล่อยสินเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นแล้วก็การทำกำไรก็จะดีขึ้นก็แนะนำในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับก็คือ หุ้น top pick top buy ของเราเนี่ยก็จะเป็นพวกกสิกรมากกว่านะครับหรือว่าจะเป็นในตัวของแบงก์ใหญ่มากกว่า
ครับ ครับ
ที่เหลือแบงก์เล็กก็อาจจะเป็นลักษณะของการเลือกเก็งกำไรไปละกันนะครับ
แบงก์เล็กให้เป็นลักษณะเก็งกำไรไปก่อนนะครับ
ครับ
ฉะนั้นถ้าประเมินกลุ่ม สื่อสารเมื่อวานมีการปรับตัวขยับขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะพอสมควร พอมาดูวันนี้ดูเหมือนว่าจะมีการปรับลดลงแล้วก็ราคาบางตัวมีการปรับนิ่ง อันนี้ยังคงสะท้อนว่ากลุ่มสื่อสารยังคงน่าสนใจหรือว่าเพียงแค่รับข่าวมาเท่านั้นครับ
จริงๆ เมื่อวานเนี่ยข่าวคงจะเป็นเรื่องเดียวแหละนะครับกับทางมติของปปช.ที่ปัดตกไปกับคดีทุจริตประมูล
ครับ
3G อะไรพวกนี้นะครับ ก็ทำให้หุ้นในกลุ่มเนี่ยมีการเบ้ากลับขึ้นมานะครับ
ครับ
ตัวที่ลีดตลาดขึ้นมาชัดเจนก็คือตัวของ DTAC InTouch เองก็อาจจะมีในเรื่องของตัวปันผลระหว่างกาลนะครับ ที่จะรอขึ้นเครื่องหมายอยู่ก็เลยทำให้ราคาหุ้นก็ยังคงแข็งกว่าตลาดอยู่ ผมยังคงมองอย่างนี้ครับว่าในเรื่องของกลุ่มสื่อสารเองเนี่ยนะครับก็ถ้าประเมินกันในเชิงของตัวอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลนะครับ ก็อาจจะมองเป็นในเรื่องของตัว
ครับ
InTouch หรือจะเป็น Advance นะครับ ที่น่าจะให้ผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยประมาณสัก 6% โดยประมาณก็น่าจะเป็นจังหวะในการเข้าทยอยรับ ถ้าราคาหุ้นอ่อนตัวลงมาในบริเวณนี้นะครับสำหรับการลงทุนในภาพระยะยาว แต่ภาพในระยะสั้นๆเองเนี่ยยังคงมองไม่เห็น catalyst อะไรที่จะทำให้ราคาหุ้นขึ้นปรับได้แรง เพราะฉะนั้นคงไม่เหมาะกับการเก็งกำไรนะครับ
ครับ
น่าจะเหมาะสำหรับในเรื่องของการซื้อแล้วก็เก็บเป็นการลงทุนมากกว่า
ครับส่วนถ้าเป็นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างวัสดุก่อสร้างที่ดูเหมือนจะได้รับอานิสงส์เต็มๆหลังจากที่มีรัฐบาลใหม่เข้ามาแล้วอันนี้ยังคงเป็นกลุ่มที่ยังสามารถเข้าไปลงทุนได้อยู่ไหมครับ
ก็น่าจะรอย่อลงมาแล้วก็เก็บนะครับในกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นช.การช่างนะครับ หรือจะเป็นรับเหมารายเล็กอย่างเช่นตัวของพวกไพลอนอะไรก็แล้วแต่เพราะว่า
ครับ
เรื่องหลักเลยคงจะเป็นโปรเจกต์ของพวกรถไฟฟ้าอะไรต่างๆมากกว่าที่มีความชัดเจนอย่างเช่นในตัวของการ
อืม ครับ
ขายซองนะครับในตัวสายสีเขียวก็น่าจะเกิดขึ้นเช่นในช่วงประมาณกันยาเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นสัญญาณด้านบวกกับหุ้น ที่เชื่อมโยงกับการรับเหมางานพวกนี้นะครับ
ครับแล้วถ้ามาเป็นกลุ่มพลังงานทดแทนที่มีการเล่นมาก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรตอนนี้ราคามีการขยับปรับขึ้นไปถือว่าแพงมากหรือยังครับคุณวิกิตครับ
ถ้าประเมินผมว่าคงจะต้องเลือกดูนะครับตัวที่น่าจะมองสำหรับในเรื่องของการเข้าเก็งกำไรได้นะครับก็อาจจะเป็นพวกตัว
ครับ
iFlex นะครับหรือจะเป็นโซลาร์ตอนแล้วก็คนที่รับงานก่อสร้างสร้างโรงไฟฟ้าพวกโซลาร์ฟาร์มอย่างเช่นเดมโก้นะครับก็น่าจะเป็นลักษณะของการเลือก
ครับ
selective ดูแบบนี้ดีกว่าครับ
เอาละครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับเอาละครับภาพรวมของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนมีหลากหลายกลุ่มพอสมควรนะครับโมเมนตัมในช่วงนี้ลักษณะของตลาดคุณวิกิตยังคงมองนะครับว่าจะเป็นลักษณะ sideway up นะครับอยู่แถวบริเวณ 1,550 ครับในขณะที่แนวรับประเมินไว้น่าจะไม่หลุดสำหรับวันพรุ่งนี้ในระยะสั้น 1,540 ยังคงเป็นระดับดัชนีนะครับที่ยังคงสามารถรับได้อยู่ครับส่วนแนวต้านด้านบนน่าจะพยายามขึ้นไปทดสอบ 1,555 ถึง 1,560 ครับฉะนั้นถ้ามาดูจากลักษณะของการปรับขึ้นในช่วงนี้นะครับมองกลุ่มใหญ่ๆที่ยังคงน่าสนใจไปเริ่มที่กลุ่มสื่อสารวันนี้อย่างตัวของ True มีการปรับเพิ่มขึ้นหลังจากที่มีการรับข่าวเมื่อวานมีการปรับเพิ่มขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าพอมาดูกลุ่มสื่อสารทั้งหมดนะครับทางคุณวิกิตยังคงแนะนำเป็นตัวของ InTouch และก็ Advance ให้เป็นลักษณะการลงทุนในระยะยาวนะครับหลังจากที่มีการจ่ายปันผลไปเกือบ 6% นะครับส่วนในระยะสั้นยังไม่มีสัญญาณในเรื่องของการเข้าไปเล่นเพื่อเก็งกำไรครับส่วนกลุ่มแบงก์ยังคงเป็นกลุ่มที่น่าสนใจปีหน้ามีมุมมองนะครับว่าอาจจะเป็นกลุ่มที่กลับมานำตลาดได้ ยังคงมองเป็นแบงก์ตัวใหญ่ๆ อย่างเช่นตัวของ K-Bank ครับส่วนตัวเล็กในช่วงนี้อาจจะใช้ลักษณะของการเล่นเพื่อเก็งกำไรไปก่อนครับส่วนถ้ามามองเรื่องของวัสดุก่อสร้างหรือรับเหมาก่อสร้างนะครับถ้ามองรับเหมาก่อสร้างตอนนี้อย่างตัวของ CK Pylon อาจจะต้องมีการให้รอมีการปรับย่อลงมาสักนิดนึงนะครับหลังจากที่ราคามีการปรับตัวเพิ่มไปสูง แล้วก็ยังคงมีปัจจัยเรื่องของการประมูลรถไฟฟ้า อย่างกรณีการยื่นซองของรถไฟฟ้าสายสีเขียวครับส่วนลักษณะของกลุ่ม พลังงานทดแทนนะครับตอนนี้ก็ยังคงมองตัว IFEC ที่ยังคงน่าสนใจสำหรับการลงทุนในช่วงนี้ครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเดี๋ยวช่วงนี้ผมส่งคุณผู้ชมไปพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันต่อจากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB ครับ